ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
各位听众，大家好。
各位听众大家好กลับมาพบกันอีกครั้งในภาษาจีนชุดสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครและภาคกลาง
ดิฉัน谭天燕。
ดิฉันวริษา อัศวรัตน์ พวกเรามาจากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ในวันนี้พวกเราจะพาไปที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณหรือช้างสามเสียน และฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการค่ะ เนื้อหาบทสนทนาเกี่ยวกับมัคคุเทศก์พานักท่องเที่ยวไปพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณหรือช้างสามเสียน ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ ช้างสามเสียนคือช้างเอราวัณ ว่ากันว่าเป็นพาหนะของเทพเจ้าองค์หนึ่งในตำนานของศาสนาฮินดู รูปปั้นช้างเอราวัณนั้นยิ่งใหญ่สง่างามมาก มีความสูงราวตึกสิบกว่าชั้น ทำมาจากทองแดงบริสุทธิ์ ในส่วนท้องของรูปปั้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์ซึ่งแบ่งเป็นสามส่วนคือ ชั้นบาดาล โลกมนุษย์ และสวรรค์ แต่ละโซนของที่จัดแสดงก็ไม่เหมือนกัน นอกจากนั้นบนเพดานยังเป็นรูปแผนที่จักรวาลและอวกาศ โดยให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เรื่องระบบสุริยะจักรวาล ส่วนฟาร์มเลี้ยงจระเข้จะจัดแสดงจระเข้ โดยผู้ฝึกสอนจะต่อสู้กับจระเข้ด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญ บางครั้งจระเข้ก็จะอ้าปากกว้างๆกัดผู้ฝึกสอน บางครั้งผู้ฝึกสอนก็จะวางหัวของตนในปากจระเข้ นอกจากการแสดงจระเข้แล้ว ในฟาร์มก็ยังมีการแสดงช้างด้วย นอกจากนี้ในสวนสัตว์แห่งนี้ยังมีสัตว์มากมายหลายชนิด เช่น นก ลิง หมูป่า เสือ งู เป็นต้น ต่อไปจะเป็นบทสนทนาระหว่างมัคคุเทศก์กับนักท่องเที่ยว โดยจะยังไม่แปลความหมายก่อน
今天我们去的地方都跟动物有关，一个跟大象有关，一个跟鳄鱼有关。你们猜猜是什么地方？
我听说世界上最大的鳄鱼养殖场就在北兰府，难道我们是去这里吗？
是的，您猜对了。另外一个地方就是三头神像博物馆。
什么是三头神像呢？你能给我们介绍一下吗？
当然啦，三头神像是一尊长着三个头的神像，来源于印度教的神话。据说它是印度教神话中一位天神的坐骑。
三头神像有什么特别的地方吗？
三头神像非常壮观，体型硕大，差不多有十几层楼那么高。这尊神像是纯铜铸造的，共使用了二百五十吨铜。
博物馆就在神像的腹中，馆内分为地宫、人界和天堂部分。
不同的区域展示的东西一定不同吧？
是的，地宫区主要是馆主私人收藏的古董，例如碗、盘子等。人界区展示的是精湛的雕刻艺术，雕梁画柱，每一个形象都活灵活现的。同时还能欣赏彩色天花板，天花板上画的是宇宙空间图，它向游客讲述着太阳系的科学知识。顶楼的天堂区收藏了大量历史悠久、造型各异的佛像。
我就是学天文学的，我很想去看看。
放心吧，我一定带你们去。刚才说过的世界最大的鳄鱼养殖场——鳄鱼湖动物园，也一定要去参观一下。
有鳄鱼表演吗？我一直想看看鳄鱼表演，看起来非常刺激。
这里每天都有鳄鱼表演，这也是这座动物园的特色之一。驯兽员要在舞台上和鳄鱼斗智斗勇，有时鳄鱼会张开大嘴咬向驯兽员，有时驯兽员会把自己的头放在鳄鱼嘴里。很多看台上的观众都会被惊吓到。
太刺激了！
除了看鳄鱼表演，还有大象表演。如果您喜欢刺激的活动，你还可以去给老虎喂食，当然是在安全区域内喂食。
我会注意安全的。
สถานีวิทยุศึกษา
ลำดับต่อไปจะพูดบทสนทนาทีละประโยคพร้อมคำแปล รวมถึงบอกความหมายของคำศัพท์และวลีที่น่าสนใจในแต่ละประโยคค่ะ
今天我们去的地方都跟动物有关。
สถานที่ที่พวกเราไปวันนี้ต่างก็เกี่ยวกับสัตว์ สถานที่ที่ไป
去的地方，去的地方。
มีความเกี่ยวข้องกับจุดจุดจุด
跟จุดจุดจุด有关，跟จุดจุดจุด有关，
มีความเกี่ยวข้องกับสัตว์
跟动物有关，跟动物有关。
ประโยคต่อไป
一个跟大象有关。
ที่หนึ่งเกี่ยวกับช้าง ช้าง
大象，大象。
ประโยคต่อไป
一个跟鳄鱼有关。
ที่หนึ่งเกี่ยวกับจระเข้ จระเข้
鳄鱼，鳄鱼。
ประโยคต่อไป
你们猜猜是什么地方？
พวกคุณลองเดาสิคะว่าคือสถานที่ไหน เดา
猜，猜。
ประโยคต่อไป
我听说世界上最大的鳄鱼养殖场就在北兰府。
ได้ยินมาว่าฟาร์มเลี้ยงจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ได้ยินมาว่า
听说，听说。
ฟาร์มเลี้ยงสถานเพาะเลี้ยง
养殖场，养殖场。
ฟาร์มเลี้ยงจระเข้
鳄鱼养殖场，鳄鱼养殖场。
ประโยคต่อไป
难道我们是去这里吗？
หรือว่าพวกเราไปที่นี่กันคะ หรือว่า
难道，难道？
ประโยคต่อไป
是的，您猜对了。
ใช่ค่ะ คุณเดาถูกแล้ว เดาถูกแล้ว
猜对了，猜对了。
ประโยคต่อไป
另外一个地方就是三头神像博物馆。
อีกสถานที่หนึ่งก็คือ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณหรือช้างสามเศียร อื่นๆ อีก
另外，另外，
พิพิธภัณฑ์
博物馆，博物馆。
ประโยคต่อไป
什么是三头神像呢？
ช้างสามเศียรคืออะไรหรอคะ ประโยคต่อไป
你能给我们介绍一下吗？
คุณจะแนะนำให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ แนะนำให้พวกเรา
给我们介绍，给我们介绍。
ประโยคต่อไป
当然了，
ได้แน่นอนค่ะ แน่นอน
当然，当然。
ประโยคต่อไป
三头神像是一尊长着三个头的神像。
ช้างสามเศียรคือช้างเอราวัณที่มีสามเศียรองค์หนึ่ง องค์ใช้เป็นลักษณะนาม
尊，尊，
ประโยคต่อไป
来源于印度教的神话。
มาจากตำนานของศาสนาฮินดู ถือกำเนิดมาจาก
来源于，来源于
ศาสนาฮินดู
印度教，印度教
ตำนาน
神话，神话。
ประโยคต่อไป
据说它是印度教神话中一位天神的坐骑。
กล่าวกันว่าท่านเป็นพาหนะของเทพเจ้าองค์หนึ่งในตำนานของศาสนาฮินดู กล่าวกันว่า
据说，据说，
ประโยคต่อไป
三头神像有什么特别的地方吗？
ช้างสามเศียรมีอะไรที่พิเศษไหมคะ ส่วนที่พิเศษ
特别的地方，特别的地方。
ประโยคต่อไป
三头神像非常壮观。
ช้างสามเศียรยิ่งใหญ่สง่างามมากๆ ยิ่งใหญ่สง่างาม
壮观，壮观。
ประโยคต่อไป
体型硕大。
รูปร่างใหญ่โต รูปร่าง ร่างกาย
体型，体型。
ใหญ่โต
硕大，硕大。
ประโยคต่อไป
差不多有十几层楼那么高。
สูงราวตึกสิบกว่าชั้นประมาณนั้น ราวประมาณ
差不多，差不多。
ชั้น ในที่นี้ใช้เป็นลักษณะนาม
层，层。
ตึก
楼，楼。
ประโยคต่อไป
这尊神像是纯铜铸造的。
ช้างเอราวัณองค์นี้หล่อมาจากทองแดงบริสุทธิ์ บริสุทธิ์
纯，纯。
ทองแดง
铜，铜。
หล่อ
铸造，铸造。
ประโยคต่อไป
共使用了二百五十吨铜。
ใช้ทองแดงไปทั้งหมดรวม สองร้อยห้าสิบ ตัน ใช้
使用，使用。
มาตราน้ำหนัก ตัน
吨，吨。
ทองแดง สองร้อยห้าสิบ ตัน
二百五十吨铜，二百五十吨铜。
ประโยคต่อไป
博物馆就在神像的腹中。
พิพิธภัณฑ์ก็อยู่ตรงส่วนท้องขององค์ช้างเอราวัณนั่นเองค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
ท้อง
腹，腹。
ประโยคต่อไป
馆内分为地宫、人界和天堂部分。
ภายในพิพิธภัณฑ์แบ่งเป็นส่วนชั้นบาดาล โลกมนุษย์ และสวรรค์ เมืองบาดาล
地宫，地宫。
โลกมนุษย์
人界，人界。
สวรรค์
天堂，天堂。
ส่วน
部分，部分。
ประโยคต่อไป
不同的区域展示的东西一定不同吧？
เขตที่ไม่เหมือนกัน ของที่จัดแสดงก็ไม่เหมือนกันด้วยละมั้งคะ ไม่เหมือน แตกต่าง
不同，不同。
เขต
区域，区域。
จัดแสดง
展示，展示。
ประโยคต่อไป
是的，地宫区主要是馆主私人收藏的古董。
ใช่ค่ะ ส่วนที่เป็นชั้นบาดาล หลักๆจะเป็นของโบราณที่เจ้าของพิพิธภัณฑ์สะสมไว้ส่วนตัว เขตหรือส่วนเมืองบาดาล
地宫区，地宫区。
หลักๆ สำคัญ
主要，主要。
เจ้าของพิพิธภัณฑ์
馆主，馆主。
ส่วนตัวส่วนบุคคล
私人，私人。
สะสม
收藏，收藏。
ของโบราณ
古董，古董。
ประโยคต่อไป
例如，碗、盘子等。
เช่น ถ้วย จาน เป็นต้น เช่น ยกตัวอย่างเช่น
例如，例如，
ถ้วย
碗，碗，
จาน
盘子，盘子，
เป็นต้น
等，等。
ประโยคต่อไป
人界区展示的是精湛的雕刻艺术。
ส่วนชั้นโลกมนุษย์ สิ่งที่จัดแสดงคืองานศิลปะการแกะสลักที่ลึกล้ำ เขตหรือส่วนโลกมนุษย์
人界区，人界区，
ลึกซึ้งลึกล้ำ
精湛，精湛，
แกะสลัก
雕刻，雕刻，
ประโยคต่อไป
雕梁画柱，每一个形象都活灵活现的。
ประดับตกแต่งหลากสีสันอย่างวิจิตรการตา แต่ละชิ้นงานต่างก็มีชีวิตชีวาเหมือนจริง ประดับตกแต่งหลากสีสันอย่างวิจิตรการตา
雕梁画柱，雕梁画柱，
แต่ละชิ้นแต่ละอัน
每一个，每一个，
เสมือนของจริง
活灵活现，活灵活现。
ประโยคต่อไป
同时还能欣赏彩色天花板。
ในขณะเดียวกันยังสามารถชื่นชมเพดานหลากหลายสี ในขณะเดียวกัน
同时，同时，
ชื่นชมเพลิดเพลิน
欣赏，欣赏，
หลากหลายสี
彩色，彩色，
เพดาน
天花板，天花板，
ประโยคต่อไป
天花板上画的是宇宙空间图。
บนเพดานวาดเป็นรูปแผนที่จักรวาลและอวกาศ จักรวาล
宇宙，宇宙，
อวกาศ
空间，空间，
แผนที่หรือภาพ
图，图。
ประโยคต่อไป
他向游客讲述着太阳系的科学知识。
บนเพดานได้บรรยายความรู้ทางวิทยาศาสตร์เรื่องระบบสุริยะจักรวาลให้กับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยว
游客，游客，
บรรยายเล่า
讲述，讲述，
ระบบสุริยะจักรวาล
太阳系，太阳系，
วิทยาศาสตร์
科学，科学，
ความรู้
知识，知识。
ประโยคต่อไป
顶楼的天堂区收藏了大量历史悠久、造型各异的佛像。
ในส่วนชั้นสวรรค์ที่อยู่บนสุด มีพระพุทธรูปที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีลักษณะท่าทางแตกต่างกันไปจำนวนมาก เขตหรือส่วนสวรรค์
天堂区，天堂区，
จำนวนมาก
大量，大量，
ประวัติศาสตร์
历史，历史，
ยาวนาน
悠久，悠久。
รูปแบบ แบบ
造型，造型。
มีลักษณะแตกต่างกัน
各异，各异。
ประโยคต่อไป
我就是学天文学的。
ดิฉันเรียนด้านดาราศาสตร์มา ดาราศาสตร์
天文学，天文学。
ประโยคต่อไป
我很想去看看。
ดิฉันอยากจะไปดูสักหน่อยค่ะ ประโยคต่อไป
放心吧，我一定带你们去。
วางใจเถอะค่ะ ดิฉันจะต้องพาพวกคุณไปแน่ๆค่ะ วางใจ
放心，放心。
นำ พา
带，带。
ประโยคต่อไป
刚才说过的世界最大的鳄鱼养殖场——鳄鱼湖动物园，也一定要去参观一下。
ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์ที่เมื่อสักครู่บอกว่าเป็นฟาร์มเลี้ยงจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็จะต้องไปชมด้วยอย่างแน่นอนเช่นกันค่ะ เมื่อสักครู่
刚才，刚才，
ใหญ่ที่สุดในโลก
世界最大，世界最大。
ฟาร์มเลี้ยงจระเข้
鳄鱼养殖场，鳄鱼养殖场。
ชม เยี่ยมชม
参观，参观。
ประโยคต่อไป
有鳄鱼表演吗？
มีการแสดงจระเข้ไหมคะ การแสดง
表演，表演。
ประโยคต่อไป
我一直想看看鳄鱼表演。
ฉันอยากจะดูการแสดงจระเข้มาโดยตลอด ตลอด โดยตลอด
一直，一直。
การแสดงจระเข้
鳄鱼表演，鳄鱼表演。
ประโยคต่อไป
สถานีวิทยุศึกษา
看起来非常刺激。
ดูแล้วน่าตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้น เร้าใจ
刺激，刺激。
ประโยคต่อไป
这里每天都有鳄鱼表演。
ทุกวันต่างก็มีการแสดงจระเข้ที่นี่ ทุกวัน
每天，每天。
ที่นี่
这里，这里，
ประโยคต่อไป
这也是这座动物园的特色之一。
นี่ก็เป็นหนึ่งในลักษณะเด่นของสวนสัตว์แห่งนี้ สวนสัตว์
动物园，动物园。
ลักษณะเด่น
特色，特色。
หนึ่งใน
之一，之一。
ประโยคต่อไป
驯兽员要在舞台上和鳄鱼斗智斗勇。
ผู้ฝึกสอนจระเข้จะต้องต่อสู้กับจระเข้ด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญบนเวที ครูฝึกผู้ฝึกสอน
驯兽员，驯兽员，
บนเวที
在舞台上，在舞台上，
ต่อสู้
斗，斗，
สติปัญญาความรู้
智，智，
กล้าหาญ
勇，勇。
ประโยคต่อไป
有时，鳄鱼会张开大嘴咬向驯兽员。
บางครั้งจระเข้จะอ้าปากกว้างๆกัดผู้ฝึกสอนจระเข้ บางครั้ง
有时，有时，
อ้า เปิด
张开，张开，
ปาก
嘴，嘴，
กัด
咬，咬。
ประโยคต่อไป
有时，驯兽员会把自己的头放在鳄鱼嘴里。
บางครั้งผู้ฝึกสอนจระเข้จะวางหัวของตนไว้ในปากจระเข้ หัวของตนเอง
自己的头，自己的头，
วางไว้ในปาก
放在嘴里，放在嘴里。
ประโยคต่อไป
很多看台上的观众都会被惊吓到。
ผู้ชมมากมายที่ดูบนเวทีอยู่ต่างก็ตกใจ ผู้ชม
观众，观众，
ตื่นตกใจ
惊吓，惊吓，
ประโยคต่อไป
太刺激了。
น่าตื่นเต้นเหลือเกิน ประโยคต่อไป
除了看鳄鱼表演，还有大象表演。
นอกจากการแสดงจระเข้แล้วยังมีการแสดงช้างด้วยค่ะ นอกจาก
除了，除了。
ประโยคต่อไป
如果你喜欢刺激的活动，
ถ้าหากคุณชอบกิจกรรมที่น่าตื่นเต้น หาก ถ้า
如果，如果。
กิจกรรม
活动，活动。
กิจกรรมที่น่าตื่นเต้น
刺激的活动，刺激的活动。
ประโยคต่อไป
你可以去给老虎喂食。
คุณสามารถไปให้อาหารเสือได้นะคะ เสือ
老虎，老虎。
ให้อาหาร
喂食，喂食。
ให้อาหารเสือ
给老虎喂食，给老虎喂食。
ประโยคต่อไป
当然是在安全区域内喂食。
แน่นอนว่าจะให้อาหารภายในเขตที่ปลอดภัยค่ะ แน่นอนอย่างแน่นอน
当然，当然。
เขตปลอดภัย โซนปลอดภัย
安全区域，安全区域。
ให้อาหาร
喂食，喂食。
ประโยคต่อไป
我会注意安全的。
ฉันจะระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยค่ะ ระมัดระวัง ใส่ใจ
注意，注意。
ระมัดระวังความปลอดภัย
注意安全，注意安全。
ต่อไปมาทวนคำศัพท์ที่น่าสนใจจากบทสนทนานี้กันนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับจุดๆๆ
跟จุดจุดจุด有关，跟จุดจุดจุด有关。
ได้ยินมาว่า
听说，听说。
ฟาร์มเลี้ยงสถานเพาะเลี้ยง
养殖场，养殖场。
หรือว่า
难道，难道。
ศาสนาฮินดู
印度教，印度教。
ตำนาน
神话，神话。
ยิ่งใหญ่สง่างาม
壮观，壮观。
ทองแดง
铜，铜。
เมืองบาดาล
地宫，地宫。
โลกมนุษย์
人界，人界。
สวรรค์
天堂，天堂。
ส่วนตัวส่วนบุคคล
私人，私人。
ลึกซึ้ง ลึกล้ำ
精湛，精湛。
ประดับตกแต่งหลากสีสันอย่างวิจิตรตระการตา
雕梁画柱，雕梁画柱，
เสมือนของจริง
活灵活现，活灵活现，
ยาวนาน
悠久，
สถานีวิทยุศึกษา
悠久，
ชื่นชม เพลิดเพลิน
欣赏，欣赏，
จักรวาล
宇宙，宇宙，
อวกาศ
空间，空间，
ระบบสุริยะจักรวาล
太阳系，太阳系，
วิทยาศาสตร์
科学，科学，
ดาราศาสตร์
天文学，天文学，
ตื่นเต้นเร้าใจ
刺激，刺激，
ครูฝึกสัตว์ผู้ฝึกสอนสัตว์
驯兽员，驯兽员，
ระมัดระวังใส่ใจ
注意，注意。
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณหรือช้างสามเศียร ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ ครั้งหน้าพวกเราทั้งสองจะพาไปเที่ยวสถานที่ไหน โปรดติดตามต่อครั้งหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 再见。
谢谢大家收听，再见。